แม่ทุกคนครับผม วันนี้ก็วันที่ 17 พฤษภานี่ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผมนี่คือ 17 พฤษภาวันนี้คือวันเกิดของน้องโฟกัสครับทุกคนในวันนี้ผมนะครับจะมา Happy Birthday น้องโฟกัสกันแต่ว่าการ Happy Birthday ครั้งนี้นะครับผมโฟกัสเนี่ยเคยบ่นว่าเฮ้ยแป๊บเดียวก็หมดวันแล้ววันเกิดมีแค่ปีละครั้งแป๊บเดียวก็หมดแล้ว จัดไป
ก็เลยยังไงวันนี้ก็จะทำไง
วันนี้เราก็เลยจะให้วันเกิดโฟกัสเนี่ยเป็นวันที่ยาวนานที่สุด
เป็นวันที่ยาวนานที่สุด
เราจะ Happy Birthday ทั้งวันเลย
อ๋อคือทั้งวันนี้เราจะแบบ Happy Birthday ทั้งวันเลย
ทั้งวัน ได้เค้กปุ๊บมือผมถือเค้กร้อง Happy Birthday มือผมถือเค้กปุ๊บร้อง Happy Birthday
อ๋อทั้งวันเลยนะวันนี้
ใช่ตอนนี้ก็เที่ยงคืน6 นาทีแล้วมาขึ้น
เราจะมาเซอร์ไพรส์เขาหรือเราจะมาแกล้งเขาเนี่ย
เรามาเซอร์ไพรส์ไงเพราะโฟกัสบอกว่าเอ้ยแป๊บเดียวหมดวันแล้ววันเกิดเราไม่เห็น
น่าเหรอ
รู้เรื่อง ไปครับ ไป เราจะไป หาน้องโฟกัสกัน
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
คือวันนี้เราจะ ไปกรุงเทพนะทุกคนก็ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปทำอะไรนิดหน่อย แต่ว่าวันเกิดโฟกัสไง เดี๋ยวหาว่าเอ้ยวันเกิดไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยว Happy Birthday ทั้งวันไอ้หนูเจอกัน ชอบคลิปนี้เรากดไลค์กดแชร์แล้วเราไปเริ่ม Happy Birthday เลย ไม่เตรียมนะผมว่าตื่นมาหงุดหงิดแน่นอนโฟกัสอะ แป๊บนึง แบตหมด อันนี้เป็นเทียนเติมแบตนะทุกคน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อาจจะเปลี่ยนคีย์นิดหน่อยไม่ให้มันติดลิขสิทธิ์ Happy birthday to you Happy birthday to you ต่อเค้กกัน Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ถ่ายอยู่ Happy birthday โอ้ย โอ้ยโอ้ยถ่ายคิวอยู่ตีหัวได้ตีหัวได้ไง การเป่าเค้กก่อนเร็วไฟจะไหม้แล้วเป่าเร็วจะไหม้แล้ว
รู้ว่า อธิษฐานก่อน
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ววันเกิดโฟกัสแล
เอ๊
้ ว
เป่าดิ
บอกเนี่ย
เป่า
เอาไว้เป่างงอยู่
อย่าเพิ่งแต่ยิบก่อน Happy birthday ครับ Happy birthday ครับ วู
เค้กหนึ่งก้อน
้
เป็นไงคนแรกเลยนะพี่วิม
เราก็จะปล่อยให้โฟกัสหลับต่อไปนะครับทุกคนครับ
หลับต่อ
ลองไปดูไปกัน หรือโดนไปหนึ่งทีโดนที่หัวครับผมนี่มันเพิ่งแค่ก้อนแรกครับทุกคน1วันมี24ชั่วโมง
เดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่า
ไป
โอเค ลุย
Let's go
ง่วงยัง
ยังไม่ทำอะไรเลย
40 นาทีผ่านไป
ตอนนี้เที่ยงคืน40นะครับทุกคนครับเราใกล้ถึงกรุงเทพแล้วนะตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา Happy Birthday รอบ2กันนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมผ่านมาชั่วโมงหนึ่งเกือบชั่วโมง
ถึงไหมเกือบถึงชั่วโมงนึง นี่แทงเข้าไป
วันนี้เป็นเค้กอะไรเค้กบากาลอง
ใช่ครับ เทียนนี่คือใช้ได้ทุก24ชั่วโมง
คือวันนี้เราจะใช้เทียนคู่นี้
นี่
มันไม่ใช่อะไรนะพี่พิมพ์
อ้าว
เยอะไปเยอะไป
เยอะไปอ่ะ นี่ เอาไป เฮ้ย นี่คือเราเปลี่ยนที่นะทุกคนเราไม่อยู่ที่เดิมนะ
ตอนนี้เรามาอีกปั๊มนึงเนาะ
ใช่
น่าจะเป็นใกล้ๆใกล้ๆอยุธยาละ
ตื่นแล้ว ได้ใช่ไหม
ใกล้อยุธยาแต่ไม่รู้ตรงไหน
เราเดี๋ยวต้องเปิดแมปให้ดูได้ไหมใครได้เชื่อในอีก1ชั่วโมง29นาทีนะเราถึงจะถึงกรุงเทพนะครับทุกคน
โอเค
นะเดี๋ยวรอบหน้าเปิดให้ดูใหม่คือทุกคนจะได้เชื่อว่าเราไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ ดูโร เดี๋ยวรอน้องมาก่อนนะน้องไม่มาสักทีเนี่ย
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ในเซเว่นมันแวะเซเว่นนะทุกคนตอนนี้ผมเริ่มง่วงแล้ว แต่จะตื่นแล้วผม
แล้วแอบอยู่หลังรถดีกว่าหลังรถดีกว่าหลังรถ
เหรอเอาแต่ ตอนนี้น้องโฟกัสกำลังจะจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์นะครับทุกคนนี่ครับใครเห็นรถเราโฟกัสแอนด์ฟิฟตี้แก๊งนะของจริงอันนี้ครับแต่อย่าตามมาเชียว ตอนนี้เป้าหมายเรากำลังอยู่กับแม่ที่เคาน์เตอร์เพื่อจ่ายเงินนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะ รอก่อนนะครับทุกคนเล็งเป้าหมายให้ดีๆนะครับ มาข้างนี้ทุกคน นะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เค้กมากระลอง ฉลองวันเกิดตอน
14ตอนเที่ยงคืนไอตอนตีหนึ่งเนี่ย
ตีหนึ่ง
44อยู่
ตีหนึ่ง
เอ๊ะเลขอะไร
ฮะ
กินให้หมดนะ
ตีหนึ่งเท่าไหร่นะ44อันนี้14เออ
เลขสวยปะ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เจอยัง เหนื่อยยัง เดี๋ยวเราไปปักอัน
เออ
กินให้หมดนะโฟกัส
อื่น
บ๊ายบาย
อุ้ยอร่อยอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดอายุเท่าไหร่ละ
14ค่ะ
14 เมื่อกี้พี่ปักให้41อ่ะ
เออ
โอ้ย
กัดช่วยหน่อยดิ
41
โอเค
01:48 น.
<laughs>
ตี 1:48 โฟกัสอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่โรงแรม Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
อ่า
Happy birthday to you. Happy birthday ดังเกิน Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เป็นไงกันวันเกิดกันยาวนานไหม
นาน
มันยังนานได้อีกนะ
อืม
แต่ต้องนอนก่อน เอาเป็นว่า จะเป็นไงต่อไปพรุ่งนี้ โชคดีครับ อ่ะ เอาไปกิน อ้วนไปเลยปีนี้
ได้แก่แล้วครับโฟกัส
สามมาแล้วค่ะ
3 อันแล้วนะ นี่ไม่เค้กตอนกี่โมงนะพี่ฟิล์มนี้
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเท่าไหร่มันตาผมมันไปแล้วเนี่ย ตี 1:49นะครับ
โอ้โหวันนี้เราก็หมดแรงแล้วพี่ฟิล์ม
แต่รอบนี้จะนานหน่อย เราจะพักยาวๆแล้วก็ค่อยตื่นอีกทีพรุ่งนี้ตื่นไหวหรือเปล่า เจอกัน ไปมีความสุขมาก Happy birthday ยาวๆ ของการ์ดไงไม่ของฟิล์มแล้ว
ผมกัดกินให้หมดเลยนะครับ กินหมดไหมเนี่ย นะ
อืม
ก็ไม่ happy เลย เต้นให้ดูหน่อย ไปหมูเด้งว่าหมูเด้ง
ไม่ไหวแล้วเจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้นะพี่ฟิล์ม
พักผ่อนเจอกันไม่ไหวแล้ว
เช้าแล้ว
ตอนนี้เวลา เวลาหาย นี่ครับ 8:17โฟกัสอาจจะ โฟกัสแอบฟังอยู่นะครับทุกคน ไปครับ รอบที่4นะรอบที่4 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday โอ้ย Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเก
เอ้น้องเกิิด
ด
โฟกัส
ตอนกี่โมง2 โม
ครับผมนี่ครับ
ง
8:24 นะครับ วันเกิดปีนี้โฟกัสตั้งใจว่าอยากมีอะไรเป็นของขวัญครับผม น้อง
ไม่คิดเลย
ฮะ
ยังไม่ได้คิดเลย
ไม่คิดเลยว่าแบบวันเกิดปีนี้อยากได้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เหรอ
อยากได้บ้านหนึ่งหลัง
อยากได้บ้านหนึ่งหลังนะครับผม
ได้รถหนึ่งคัน
รถหนึ่งคัน
เออ
นะครับทุกคนครับอันนี้ครับนี่ก็คือ
เอ๊ะเค้กคุณนะ
เค้กเดิมไปก่อนเนาะเค้กเดิมไปก่อน
อ๋อ
นี่ครับทุกคนวันเกิดโฟกัสครับวันเกิดปีนี้มีความสุขไหมครับ
มีค่ะ
ฮะ
มี
มีมากแค่ไหนครับ
มาก
เราคิดว่า ไม่มีของที่อยากได้เลยครับแบบว่า ปีนี้
อืม
ถามอย่างนั้นแหละครับไม่มีตังค์ซื้อให้นะครับทุกคน
อ๋ออันนี้คือถาม
ครับผมนี่คือถามไม่เฉย
เออคิดว่าจะเซอร์ไพรส์ไม่มีตังค์
ไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับทุกคนครับผมและนี่ก็คือเค้กวันเกิดโฟกัสนะครับอาจจะน่าซ้ำไปนิดนึงนะครับทุกคนครับผมนี่เย
อ่า อ่า แล้วดูผมอะ
้
น่าเกลียดไหมเนี่ย
ทุกคนอย่าลืมอวยพรโฟกัสกันนะครับเยอะๆเลย
เวลาต่อมา
อะไรครับพี่มิม
ตอนนี้เป็นเวลา 1111เลขสวยจัดเลขยังสวย <laughs> เลขนำโชค
แต่เมื่อกี้มันถามไปว่าในนี้จะมี Happy Birthday ไหมเนี่ย
Happy birthday to เอ้ย
เอ๊ะ
41
นี่เป็นไรครับพี่มิม
เป็นเค้กหน้าซูชิครับทุกคน
โอ้โห
Happy birthday to you Happy birthday to you
เฮ้ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday ชาบูหรือซูชิ อ่ะเป่าเป่าเป่า
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้
ไงดีใจไหม
นะเค้กวันเกิดโซชิ
ดีใจมาก
วันนี้
รอบที่เท่าไหร่ครับ
รอบที่5นะ
ใช่เหรอ
เออ
โหตั้งแต่เมื่อคืนตอนเที่ยงคืนไปตีหนึ่งมาถึงห้องพัก ตื่นมาเพื่อมาที่นี่ อันนี้คือแบบทำ
ใช่
challenge วะ Happy Birthday โฟกัสครบ30รอบ
ใช่
ในวันเดียว
ใช่แล้ว
อันนี้เผื่อแบบปีหน้าเลยไหม
ได้กี่แล้วเนี่ย100 เค้ก
นั่นแหละค่ะทุกคน
ในวันเกิดโฟกัส
เออนั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้หิวมากกินข้าวกันเถอะ
กินให้อร่อย
Happy birthday
Happy birthday to you ที่ชาบูหรือซูชิ
โฟกัสอยากได้อะไร
5:05
เฮ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ถามโฟกัสดีกว่ามันเกิดกันตัวอย่างแน่เลย
เออ พูดได้เหรอ พูดได้เหรอ
ฟิล์ม ให้โฟกัสอย่างเดียว
อย่างเดียวอะไรก็ได้
ใช่ ใช่
พูดจริงนะอะไรก็ได้
พูดจริง ฟิล์มมันเป็นแบบ
โอ้น้ำลายกระเด็น
คนสายเปย์แล้วไงใช่ บอกมา ลองบอกมาดู
บอกเลยนะ เฮ้ยอย่าจ้องหน้าสิ
ลองบอกมา
ไอ้เดี๋ยวแม่พูด <laughs> อันนี้คือล้มอันนี้คือแบบเฮ้ยแต่แน่นอนนะคะพี่ฟิล์มต้องซื้อให้โฟกัสแน่นอนเพราะพี่ฟิล์มบอกว่าอยากได้อะไรฟิล์มให้หนึ่งอย่างอะไรก็ได้ก็อยากได้อะไร
อีกแป๊บนึงแป๊บนึง อีกทีอีกที
<laughs> โอเคไหมโอเคนะ
ได้ว่าจะได้อะไรถึงการจะบอกฟิล์มละการจะได้ iPhone 12 Pro Max
บอกเลยบอกเลย ไม่ใช่12ไม่ โอเค เอาดับไปแล้ว
กัดอยากได้ iPhone 16 เลยเหรอ
เฮ้ย
เอาไปทำไม
ฮะ
เอาไปทำไม
เอาไปใช้ได้แหละ
แต่อันเก่าพังแล้วไง
ก็ มันยังไม่พังใช้ตังค์เฮ้ยได้
ได้ครับผมซื้อให้ครับผมทุกคน อยู่หน้าช็อปพอดียังกับเตรียมกันมา
<laughs>
เข้าไปเลย
ไป
รุ่นไหน
รุ่นนี้16ธรรมดา นี
ก็คือ่ จะให้ฟิล์มซื้ออันนี้ใช่ไหมแล้วก็จะใช้ iPhone 12 ฟิล์มเหรอ
ไม่ใช่ก็จะซื้อรุ่นนี้
Happy birthday to you
แล้วก็จะซื้อเป็นนี้
ของวีใช้มา6 ปีนะครับวันนี้
6 ปีนะ
นี่สีนี้สวยไหม
ก็ซื้อ3 ปีแล้วนะ3 ปีที่แล้ว
เฮ้ยสีนี้สวยไหม
แต่วินเลือกให้เอาเป็นสีส้มไหมหลับตา
มันเหลือมันหมดแล้วเหลือสองสีดำกับสีชมพู
รู้ได้ไง
เออรู้ได้ไง
รู้ได้ไงถามเขามาเมื่อกี้
ใช่แล้วนั่นแหละ
สีดำกับสีชมพู
ใช่อันนี้สีดำอันนี้สีชมพู
ถ้าเกิดวิมเชียร์นะวิมเชียร์สีดำเพราะมันปกติคลาสสิกแต่ว่าถ้าเกิดชอบสีชมพูเอาสีชมพูก็ได้นะมันดูเปลี่ยนดีอะเพราะว่า
เมื่อกี้โฟกัสชอบสีขาวแต่ว่าโฟกัสบอกว่าไม่เหมือนจะไม่มีไง
สีขาวมันหมด
คือมิว่าปกติก็แบบอะไรก็ขาวดำขาวดำแต่แบบลองฉีกๆบ้างสีอื่นก็สวยนะเอาจริง
สีชมพู
สีเขียว
เขียวหมด
<laughs> สีชมพู
นี่สีชมพูแล้วกันทุกคน
เท่าไหร่ ยาดมไหนวะ ไปทุกคนครับเพื่อเป็นวันเกิดน้องโฟกัสทั้งทีนะครับผมก็ซื้อให้น้องหน่อยแล้วกัน นะ ไป ซื้อเสร็จไม่ต้องทักยืมตังค์ไม่มีตังค์แล้วนี่อยู่นี่
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของขวัญต่อนะ <laughs> พอแล้วอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นอยาก
ดูความโลภของคนเรา แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
กัน
สีข้างหลังมันสวย
สวยนะ
เปิดไงเปิดเลย
อันนี้เปิดเครื่องเลยนะคะ
ตัวเครื่องโอเคไหมคะ ถ้าเกิดโอเคแล้วเดี๋ยวพี่เปิดเครื่องให้เดี๋ยวช่วยเช็คอีกรอบหนึง
โอเค
เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นรอยมันจะเปิดเครื่องแล้วมันจะคืนไม่ได้
เริ่มดูจากกล้องก่อนไหมกล้อง
ไม่มี Discord ด้วย
อนุญาตลองดู หุย ชัดไหม
โคตรชัดอะพอใจอะ
พอละ
เย่
เมื่อเจอกลุ่มคุณครูฟิลิปปินส์เมื่อนั่งคุยกันแล้ว รู้ว่าเป็นวันเกิดโฟกัส
อันนี้เราเจออาจารย์ฟิลิปปินส์นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้เขาร้องเพลงวัน Happy Birthday ให้โฟกัสนะครับ
สวัสดีค่ะ We would like to say happy birthday to Focus. Congratulations! Yay! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday ครับ
I wish you all the best.
God bless you.
Good health and stay pretty.
You are so pretty.
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
Bye ครับ
ยังไม่จบไปกันต่อ
โอเคครับทุกคนครับและตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 5:56 นะครับทุกคนครับ และแน่นอนครับทุกคน มันยังไม่หมดวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> เรามีเค้กมาให้โฟกัสครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มันเหลืออีกตั้ง3นาทีเลยทุกคน ตอนนี้ 57 แล้วโฟกัสก็หลับอยู่นะ ก็ เราก็จะมาอวยพรโฟกัสนะครับ เพราะผมยังไม่ได้อวยพรโฟกัสเลยนะครับผมมา ก็ วันเกิดปีนี้ขอให้โฟกัส มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ ตั้งใจ ทำคลิปให้แฟนคลับดู แล้วก็ อย่าลืมดูแฟนคลับ เฮ้ย ดูอะไรอะ แล้วก็ตอนนี้มัน58แล้วดิทุกคน อีก2นาทีอะคลิปนี้จะจบจนกว่ามันจะเที่ยงคืนนะครับทุกคนครับ เที่ยงคืนแล้วผมจะจบทันทีนะ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า พูดปิดคลิปเนี่ย มันน่าจะแบบ จบพอดีนะอ่ะโฟกัสปิด อ่ะเดี๋ยวรอนิดนึงนะโฟกัสอาจจะยังไม่ตื่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอก็ก่อนนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ทุกคน อย่าลืมนะครับ ว่าอย่าลืมมา Happy Birthday โฟกัสนะครับทุกคนครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเทียนนี้ใช้โคตรคุ้มอะทุกคน ร้านเนี้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน ทุกคน5ทุ่ม59แล้วทุกคนไป Happy birthday to you Happy birthday to you ถือ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday ปลุกอะ Happy กัดเร็ว Happy birthday Happy กัดตื่น ฟัง Happy birthday ก่อน Happy birthday to หนึ่งนาทีก็นานเหมือนกันนะเนี่ยแต่เฮ้ยหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วทุกคนไม่ต้อง happy birthday แล้วทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับผมต้องทำการบ้านเลยนะครับทุกคนครับใครไม่ทำการบ้านนะครับผมถ้าเกิดคุณแม่ใครมาฟ้องนะครับคนนั้นโดนตีที่ ผมนะครับตีผมอย่าตีหัวนะตีผม ไปครับหมดวันใหม่
กรุณาปฏิบัติตามกฎจราจร
อย่าลืมปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับทุกคนวันนี้ครับ
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน